เอ๊ะทำไมลูกอ่าดูวิดีโอลูก <laughs>
ไปเลยนะ
บ๊ายบายบ๊ายบายลูกบ๊ายบายบ๊ายบายกันลูก
อ่า
เฮ้ยทางนี้เว้ยทางนี้ลูกหมา ทางนี้ เออทางนี้ลูกไม่ต้องไปดู
เห็นไหม
เห็นนี่ เห็นเห็นแล้วไม่มองพ่อเลยเหรอไม่มองพ่อเลยเหรอ เอ้ย อย่าจ้องตรงนู้นสิลูกมันดีมาดูพ่อนี่เล่นกับพ่อเล่นกับพ่อลูกเล่นกับพ่อ
เรียกสิ เฮ้ยเฮ้ย
เออ เอ
สีไงมันเป็นสี
อ เออ เออ เอ
คุยเป็นคำเลย
อว่าไงครับเอ๋ ทำไมล่ะทำไมล่ะจะเที่ยวกันเหรอเราจะไปเที่ยวเหรอฮะ
มันอัดไปนาน
ฮะ ฮะนั่น อ่านไปเรื่อยๆอ่านไปเรื่อยๆอ่านจนหมดไม่ก็เป็นไรไอ้
เออ
เออ เออ
พ่อ
เออ
พ่อ
เออ
พ่อพี่คุยสิ
เออ
หยุดยัง
ยัง เออ ตาแดงแล้วอ่ะ
ฮะ
ตาแดงแล้วตาแดงไปเลยตาแดงลูกง่วงเหรอ